สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับก็ วันนี้ก็มา ถ่ายเครื่องเสียงเล็กๆบ้านๆเนาะให้ FC ได้ชมสักหน่อย นะครับนะก็ นานๆถ่ายทีนะ ไม่ได้ถ่ายบ่อยนะเออ ก็ มีเหมือนเดิมนะครับ FC มีเหมือนเดิม แต่ ก็ที่ผมบอกแหละนะผมสับตู้ เอาสิบสองใบเล็กไปเก็บแล้วเอาสิบห้าใหญ่มาแทนนะ ไม่ใช่เลยนะ เปิดกระแทกไล่นกสักหน่อยนะ <laughs> นกมันชอบเนี่ยมันอยู่บนฝ้าบ้านผมเนี่ย เนี่ย เอากระแทกเขาหน่อยนะ เอาตะข่ายมากั้นก็จะข่ายธรรมดานะหนูกัดขาดหมด เลยต้องทนทนไปเดี๋ยวมีตังซื้อตะข่ายแบบมีลวดข้างในอ่ะน่าจะดีนะเออ นะก็มา เข้าเรื่องต่อนะ mix ก็เป็น mix นะ mix ของยี่ห้อซาเบสนะรุ่น เอ็ม จี พี ขีด หก เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มี อ่า cross สามทางนะของ Pro Eurotech นะรุ่น ซี อี ขีด สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะแล้วก็มีไอ้นี่นะไอ้รางปลั๊กไฟนะ มี pre นะ pre ของ เอ็ม เค ซี เนาะ รางปลั๊กไฟก็ของ Pro Eurotech นะเนี่ยนะเออเหมือนเหมือนกันนะดูยี่ห้อเอานะครับ นะ power กลางแหลมก็จะเป็น เอ็ม เค ซี นะรุ่น เอช ซี ขีด สามร้อย บี พี นะ ตัวนี้ก็ อยู่กับผมอยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ผมยัง เป็นวัยรุ่นเลยนะ อยู่กับผมตั้งแต่ผมยังขับรถยนต์ไม่เป็นนะตัวเนี้ยนะ คือแบบ จะถามว่ากี่ปีสิบกว่าปีเลยนะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย นับตามอายุได้เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เกิดนะเออ คือประมาณว่าซื้อมาช่วงตัวเองอายุเท่านี้ทุกวันนี้อายุเท่านี้อะไรประมาณเนี้ยเออ สิบกว่าปีแล้วตัวนี้นะ ตัวแล้วก็เอ่อ โปรยูโรเทคนะโปรสองพันห้านะตัวนี้ก็ ประมาณ หกปีหกปีได้เนาะ ประมาณหกปีนะเพราะตัวนี้ซื้อมาปีสองพันสิบเก้านะซื้อมากลางปีสองพันสิบเก้านะครับ นะตู้ลำโพงนะ ก็ไปเดี๋ยวที่ตู้ลำโพงนะ เออก็มี นี่ อ๋อผ้าบัง ก็มีนี่เหมือนเดิมเนี่ย ดอก เสียงกลางนะหกคูณเก้านะครับ หกคูณเก้าเนาะ เออ เบสนะ Channel B ของโปรสองพันห้าก็จะเป็นสิบสองนิ้ว หนึ่งคู่ Channel A ของโปรสองพันห้าก็จะเป็นในตู้สีน้ำตาลนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะเรียบๆง่ายๆฟังในบ้านนะ มาก็ มาต่อกันเลยนะครับนะ อ่า แบบลั่นๆเลยนะ FC
สวัสดีค่ะ ขอเสียงเมียผ่อนไปได้ไหมจ๊ะ พรุมรั้วบนแน่บอวังบนหาสมพี่รอยโอนะสรจะมวยไม้โอนาอยู่มองเต็มสันนะก็มองเรือเร หรือว่าจะเพลงนี้ไม่มันตรอมตรอมเด อนสมวยระยะเบไม่ไม้ลอยเบลอยไม้เธอมอง มาบาดเสียของแม่ก็เปิดช่วยสิบสิบสิบแม่กระโปรงเด็กหน่วยเอเลยก็เป็นตะโกนแม่กระโปรงเด็กหน่วยเบลไม่เพลงไม่ได้เกิดดังรวยรวยไอ้กากระเซกระแจตุดังดังดูเบงเซวิมนบนจะได้คืออาจารย์ไปยันละโบ โอ้โอ้ยบ้องไอ้บ้องก็จะบ้องลองเล่นมันไม่สวัสดีตุงเอากระบ้องเม่นตรงนั่งตรงไม่ตีจงจะมาเม่นเต โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พรุมรั้วกระบนเน่บอวังบนหาสมเพรอยโอนะสุรจะมวยไม้โอนาอยู่บองเต็มสันนะกระบองรัตเร หรือว่าจะเพลงนี้ไม่มันตรอมตรอมเน อนสมวยระยะเบไม่ไม้ลอยเบลอยไม้เธอมอง เฮ้ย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  ขอบคุณที่สั่งจองกันเข้ามาเยอะมากนะ พรุมรั้วประบนเนบอวังบนหาสมพี่รอยโอนนั่นตะบะชมวยไม้โอนอายุบองเต็มสันนะก็บองเรือเตร ประวัติเพลงนี้ไม่มันตรอนตรอมเด อนสมวยระยะเบไม่ไม้ลอยเบลอยไม้เธอมองมาบะเสคงไม่กระบลช่วยสิบสิบสิบไม่กระโปรงเด็กหน่อยเอเลยก็เป็นตะโอนนะกระป๋องแดดหน่อยเบลไม่เพไม่ได้เกิดดังรวยรวยไอ้กากระเซกระแจตุดังดังดูเบงเซวิมนบนจะได้คืออาจารย์ไปยันละโบ โอ้โอ้ยบ้องไอ้บ้องก็จะบ้องลองเล่นมันไม่สวัสดีตุงเอากระบ้องเม่นตรงน้ำตรงไว้ที่จูจะมาเม่นเต โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อ่า ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะนะครับนะก็ นะฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับนะหากใคร อยากให้ผมรีวิวอะไรที่ผมมีนะก็ อ่าคอมเมนต์มาได้ขอมาได้นะครับนะเออถ้าท่านไม่ ถ้าท่านไม่ขอผมก็จะทำให้มันก็ยังไงยังไงอยู่นะท่านก็ขอมาอยากให้ผมรีวิวอะไรนะใครอยากเห็นเจ้า เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย ก็คอมเมนต์บอกมานะเดี๋ยวผมยกมาเปิดให้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับนะก็ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ